เอาเลยฮะกราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมทั้งหลายถึงบ้านใกล้แดนกรุงบ้านทุ่งแดนไกลนะครับผมวันนี้นะฮะฟินวิสวูดกำลังจะโดนเราล่อแล้วฮะจังหวะนี้โอ้ย แล้วก็ชึบชึบชึบนี่ไงยัดไปทีหนึ่งแน่ เฮ้ยมันหลุดรอดการจับกุมไปได้ครับผมคุณผู้ชมฮะ วันนี้เราก็มากันในฮีโร่ที่มีชื่อว่า Pollywog นะครับผม ต้องอ่านว่าอะไรวะไอพยางค์หลังเนี่ย
อ่าเลยอะไรนะ
Place Pollywog
Pollywog ใช่
Place
นะ
<laughs>
Pollywog Priest
Please เหรอ โอเค
อืม Priest
อ่า โอเคครับผม อย่างน้อยก็ใกล้เคียง เอาครับวันนี้เราก็มากับฮีโร่ support นะฮะ ยอดนิยมฮะ คือตัวนี้มันเป็นตัวที่ดันบ้านก็ดีนะ เคลียร์ creep ก็ได้ครับผม แถมยัง gank ได้สุดยอดอีกครับ แต่ว่ามันเสียอย่างเดียวเนาะ มันไม่ค่อยได้ kill ครับผมท้ายเกมอะคนเล่นไม่ค่อยเล่นนะ
เอ้ยขับไปเล่นไปเดี๋ยวเกมนี้จะทำให้เห็นว่า Pollywog ได้ kill เป็นยังไงนะ
มาเป็นเลนกลางด้วยครับผมผู้ชมฮะ ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าเนื้อหาในวันนี้เราอาจจะไม่ได้แบบเฮฮาครื้นเครงกันมากครับผมเพราะว่า ก็อย่างที่บอกนะ ช่วงนี้ครับผมเป็นช่วงของการไว้อาลัยครับผม ก็เนื้อหาจะค่อยๆกลับมาอีกครั้งก็คือหลังจากสิ้นเดือนนี้เลยฮะ ก็อยากให้ดูกันไปเพลินๆนะผมดูกันไปเพลินๆเอาสาระกับคลิป คลิปที่เรากำลังจะลงช่วงนี้ฮะ เพราะหลังจากนี้มันอาจจะไม่ได้มีกันอีกแล้วครับผม <laughs> โอ้ยแล้วเบเฮมอสเข้าไป stun ยังไงครับผมจะ stun แล้วหรือเปล่ายังไงฮะโอ้แล้วเบเฮมอสรู้สึกว่าจะมา gank เราเหรอ
ฟินเขา
เราต้องไป gank ให้เขาหรือเปล่าวะต้น
ไม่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 รู้คือฟินมัน เล่นตัว save ตัวเองมากเลยคือยืน skill แล้วก็ไม่กล้ามาตี creep อะเราเรากดไง
ไม่ไม่ไม่คือ
เบเฮมอสใช่ไหม
ฮีโร่เลนกลางเขาต้องไป gank ให้คนอื่นดิเอ
อ๋อ
อ
เทมเพิลเขาบอกว่าอยากอยู่คนเดียวผมอยากอยู่เงียบๆคนเดียวฮะ
อือหือ
เบเฮบอกเขาบอกว่าเบเฮดูดเวลเขาเขาก็เลยแบบเออกูไม่เอา
<laughs> เฮ้ยแล้วยังไงผมนี่ยัดไปทีนึงครับผมแล้ว stun ไปแล้วจับล็อกครับผมเดินหนีเอามาให้เขาได้ตายทรมานอย่างช้าแล้ว ulti ก็พยายามจะค่อยๆยิงนี่ไงเก็บอยู่ดีฮะ เก็บมาได้หนึ่งตัวนะครับผม คือต้องบอกก่อนว่า
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนกลาง
สำหรับ อันตินี่ฮะจะเป็นประโยชน์มากถ้าได้ขังแบบเมื่อสักครู่นะ ฟินจะเดินไม่ได้เลยฮะ แล้วเราก็ ได้ double ไอ้ขออภัยครับผมได้ invisibility ด้วยฮะ พร้อมกับขึ้นไปที่เลนบนนะครับผม เอาแล้วไง อือหือ แล้วเราก็วิ่งมากับบีเฮมอสครับผม นี่กันอันแน่ แล้วตันปิดไปทีนึงครับผม แล้วยังไงต่อฮะ เอาไม่ได้หรือเปล่าฮะ เทรเบิลเข้ามาฮะ เอาแล้วเปลี่ยนเป้าหมายหรือยังไงครับผม เดินมาที่เลนกลางนะ จังหวะนี้วิ่งกับเลวัน วิ่งกับทางด้านของ เบมอสครับผม วิ่งกันยาวๆฮะ ฮันแน่ แล้วไอ้เจ้ยเฮ้ย นี่ไง skill หนึ่งยัดไปทีครับผม เดี๋ยวระหว่างนี้เราไปดูฮีโร่ทั้งสองทีมก่อนดีกว่านะฮะ ก็ทีมต้นนะครับผมก็มีตั้งแต่ โพลีบอกครับผม ทาโร่นะฮะ เบมอนนะครับผม เซมเบิลนะฮะ แล้วก็เป็นเรเวนนอร์นะฮะ ส่วนอีกทีมก็มีตั้งแต่เป็นฟินวิสฟูดเนาะ มีแรมเพจครับผม แฮมเมอร์ฮะ ดัมเพีย แล้วก็เป็นซัฟไฟนะฮะ นี่เลย ยัด skill โอ้โห เจ็บพอสมควรนะ นะจุดจุดนี้ เอาดิ แล้ว stun ไปทีครับผมจังหวะนี้แล้วเดินโยกไปไหนแล้ว โอ้โหเขาก็ทุ้งหน้าไปทีนึง แล้ว headbutt มาทำไมแล้วนี่ครับผมกดกดตีแล้วไป <laughs> ไปไหนไม่รอดครับผมจังหวะนี้นะทุกตัวลุมยิงฮะ โอ้โห จะเจ็บหน่อยนะจังหวะนี้นี่ไงแล้วยัดไปครับ โดนฟินวิทฟูดเก็บไปฮะ แล้วเราก็แล้วแรมเพจเข้ามาครับผม โอ้โห โดนยกลอยไปฮะ หลับไปเลยครับผม จังหวะนี้ อือหือ พลาดครับผม ตัวที่เราไม่ได้ระวังทางด้านของแรมเพจที่สามารถ gank จากเลนไหนก็ได้นะ
ศัตรูหายไป
ทำให้ตายไปเองครับผม ก็ หวังว่าจะจะถูกใจนะครับผม เราจะนำเสนอในเรื่องของสาระกันให้จัดเต็มนะครับผมสำหรับคลิปแบบนี้นะ
ใช่แล้วครับผม
อ่าให้ต้นพูดก่อนเรื่องของไอ้ skill กันเลยดีกว่า
อ่าเริ่มจาก skill หนึ่งครับผมนี่ ครับผมมันจะคล้ายๆ skill ของ Pyromancer เลยเป็นแบบว่าวงคล้ายๆกันนะฮะ แต่ว่ามันจะ เป็นแบบช็อตไปข้างหน้าครับผมอันนี้ก็ เป็นสายฟ้าออกไปเนาะส่วน skill สองครับผมเป็นเสกไก่ฮะคล้ายๆของวิสเลเลยเสกได้ สามจุดห้า วินาทีครับผม skill สามอันนี้เป็น skill ล็อกเป้าเหมือนกันฮะมันจะขึงอีกฝั่งไว้ สี่จุดเจ็ดห้า วินาทีครับผมแล้วก็ทำ damage นิดหน่อยครับผมเดี๋ยวเรารอ เดี๋ยวใช้ตรงกลางให้ดูนะ
อืม เรียกได้ว่าเป็น skill คล้ายๆ คือเราจะเรียกในนามของลงลิ้นนะฮะ
ใช่ครับ
อ่า ตัวที่โดนก็อาจจะแบบว่า อาจจะเจ็บหน่อยฮะ หมายถึงว่าโดนลงลิ้นแล้วก็กด ulti ไปครับผมแบบนั้นฮะ เราจะอยู่
ถ้าถ้าลอยนี่ไม่ใช่นะ
เรา เราอุตส่าห์แบบว่า กู กูเนี่ยอุตส่าห์แบบว่า จะอยู่ในช่วงของการที่เราจะต้องสงบเสงี่ยมต้นมึงอย่าพากูไขว้เขว
โอ้ ได้ได้ได้
อือหือ อ้าว แล้วด้านบนนะฮะ ยังไงกันดีครับผม โฮลีวอกตัวนี้เดินขึ้นมาพร้อมกับ โอ้โห มาเป็นขโยงเลยฮะ จังหวะนี้มาถึงสามตัวฮะ นี่เลย
อ่าฮัลโหลได้ยินอยู่ปะ
อือฮึ อ่าฮะ
อ่า ulti ครับผมอันนี้มาต่อที่ ulti เนาะอันนี้มันจะปลุกเสางูขึ้นมานะอย่างที่ตรงนี้ที่เราใช้เนาะมันก็จะ ปลุกงูขึ้นมาแล้วก็งูเนี่ยสามารถทำ damage กับสิ่งก่อสร้างแล้วก็ทำ damage กับ creep คนได้ปกตินะครับผมซึ่ง patch นี้นะฮะ กด Blade Mail งูไม่ตายนะครับผมเราต้องใช้การตีธรรมดาเท่านั้นนะซึ่ง patch เก่านะกด Blade Mail แล้วงูตีไปงูโดนลดเลือดตายเองนะเป็นการแก้ทางที่บอกโคตรง่าย
อ่า นี่แผ่นนี้นี่คือเถื่อนมากใช่ไหม
แล้วก็วิธีการขัง
โอ้โห แล้วยังไงผมจังหวะนี้ฮะ แล้วเก็บไปได้ผมไม่ตายด้วยฮะ แล้วเก็บไปอีกหนึ่งครับผม โอ้โห จังหวะนี้แล้วแดมเปียเข้ามาแก้หน้าให้กับทีมอีกฝ่ายนะครับ
อ่าแล้วก็วิธีการขังนะครับผมให้อีกฝั่งอยู่ในงูนะบางทีเห็นมาที่มันแบบขังแล้วมันติดขอบบ้างไม่ไม่ยอมติดไม่ยอมเข้าให้คือวิธีการแก้นะฮะคือเสกไก่ก่อนแล้วค่อยกดปักงูครับผม
อืม
มันจะแบบเข้ามาตรงกลางพอดีเลย
แต่ก็มีข้อเสียนิดนึงนะ แต่ถ้าถ้าสมมุติว่าเราใช้ skill อัน skill สามเนี่ย เราจะไม่สามารถกระดุกกระดิกไปไหนได้เลยนะ
ใช่ครับ
อ่า นี่ครับผมยังไงเดินขึ้นมาแล้วพร้อมกับเบมอส โอ้โห แล้วหิวจัดเกมมิ่งนี่ครับผมแล้วล็อกไปแบบนี้ฮะ คือข้ออย่างเดียวที่เขาจะไม่ตายก็คือเขาจะต้องตีงูครับผมตีไอ้เจ้าวูดูวอร์ดเนี่ยฮะจนกว่าจะหมดเพื่อเดินหนีออกเพื่อเดินทางออกมาครับผม
ใช่ครับผมเออแดมเปียสามารถโฉบได้ด้วยนะแต่ว่าเราขึงแล้วช็อตทันทีครับผมไม่ให้เขาโฉบเอามาหาเรา
อ่า แล้วเราก็มาเป็นบัตเตอร์คี
เราขึ้นมาเป็นฟอโต้คีย์แล้วผมสำหรับการทำเกมนะเดินเกมนี้ส่วน skill เราลงไป skill หนึ่งนำเนาะแล้วก็ skill สองตามนะเสกไก่ครับผมเพราะว่าถ้า ที่ไม่ up สามสามตามเพราะว่าไม่ up สามเพราะว่ามัน ตัวเรามันเดินไม่ได้ถูกไหมมันจะกลายเป็นเป้านิ่งอาจจะโดน Rampage เกี่ยวครับผมก็เลยเน้นสอง
เอาละฮะณจุดนี้เราซัดกันแล้วผม โอ้โห โดนทางด้านทาโร่ครับผม รู้สึกว่าอีกฝ่ายจะเห็นนะฮะในป่านะครับผม แล้วเจอแฮมเมอร์ครับผมเรานั้นเจอแฮมเมอร์อยู่ เอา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 เดินผ่านแฮมเมอร์มาเฉยเลยฮะ
พิงเข้ามาบิงเมื่อกี้เห็นก็บิงเลยฮะไม่ไม่รอ
อ๋อ ไม่เอาอะ
โอ้โหเอายังไง skill ไม่มี ulti ถ้ามี ulti นี่ใส่แล้วเนี่ย
แล้วเบเฮมอส stun ไปทีนึงครับผม นี่เลยบิงไปไอ้เจ้าเฮ้ยไม่ถึงเลยล็อกไปทีแล้วแรมเพจเข้ามากระทุ้งหน้าแล้วเราโดนฟินซูมแล้วระเบิดไปทีนึงโอ้โหรอดเว้ยเฮ้ย รอดได้ไงวะ <laughs> แต่ก็ยังไงก็ต้องกลับมามอบอยู่ดีผมไม่รอดนะฮะแล้วซับไฟกำลังยิงเสาอยู่ฮะ โอ้โหแล้วเรเวนอร์เข้ามาโอ้โหเจอพ่อเต็มไปหมดแล้วโดนแดมเปียกัดไปทีนึงแล้วฟินก็ยังช่วยกันยิงแล้วยิงอีกทีนึงครับผมโดนแดมเปียเก็บไปนะฮะ ส่วนตัวปลอมเราก็ต้นก็เลือกที่เอามาฟาร์มครับผมตรงนี้เขาก็ยังใส่กันนัวเนียกันอยู่ฮะ แล้วก็สงบไปครับผม สำหรับการเล่นตัวนี้นี่จะเป็นประมาณไหนดี ไอ้เจ้าตัวนี้
อาจจะเป็นตัวตัวตัวหนึ่งที่ต้องวิ่งเข้าให้เพื่อนนะแบบว่าอาจจะต้องให้เพื่อนเข้าก่อนแล้วเราเข้าไปซ้อนเนาะเข้าไปเสกไก่เข้าไปจับนะเพราะว่าถ้าเข้าไปจับก่อน
เทคนิค
อันนี้อาจจะล่วงก่อนได้นะแต่ถ้าบิงเข้าไปเสกไก่ใช่ไหม แล้วก็วิ่งออกมาตั้งหลักก่อนนี่ก็ทำได้เหมือนกันนะ
อืมเสกไก่ให้เพื่อน เปิดให้เพื่อนก่อนนะ แล้วค่อยแบบ
ใช่เสกไก่แล้วก็ถอยมาก่อนตั้งหลักอ่ะเพราะว่าแบบเมื่อกี้เข้าไปใช่ไหมแล้วคือจะคือจะเอาเลยอ่ะ มันจะเป็นแบบเมื่อกี้ครับผมคือหลับเลยฮะไม่ต้องไม่ต้องยืนเลยฮะ
อ่าแล้ว แล้วอันติครับผมต้องวางดีๆนะครับ เพราะมันระยะก็ไม่ได้ไกลมากครับผม อีกฝ่ายอาจจะหนีได้นะฮะ แต่ต้นนะผมวางขังแม่งเลยฮะ ง่ายดีครับผม ไม่ต้องไปไหนกันแล้ว นี่แล้ว โอ้โห เฮกให้เพื่อนนี่อย่างสวยงาม แล้วยังไงครับผมจังหวะนี้แล้ว นี่ไง skill ไปทีแล้ว ยังไงต่อแดบเบียเข้าไปโดนล็อกไปฮะ จังหวะนี้ พร้อมกับนี่เลย เก็บไปได้นะฮะ โอ้โห อ่า วันนี้ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงฮะ สำหรับสิ้นไอ้ต้นเดือนหน้านะฮะ เราอาจจะแบบว่าไปมีโอกาสก็อยากให้ไปเจอกันนะครับผมในงาน ที จี เอส นะฮะ ที่สยามพารากอนนะ เดี๋ยวเรื่องเวลา เดี๋ยวเรื่องเวลาอาจจะแจ้งอีกทีแล้วจังหวะนี้ต้นมาแล้วก็ลงลิ้นนะผม แรมเพจก็ยืนเฉยๆไปเลยนี่ไงจัดไปครับผม ก็ถ้าใครว่างครับผมก็อยากให้ไปเจอกันหน่อยนะ อือหือ ไปเจอกันได้ครับผม ที่งานนะฮะ ก็น่าจะจัดที่พารากอนนะครับผม น่าจะเป็นชั้นห้านะครับ ก็ผมกับต้นก็จะไปเจอกันที่นู่นเนาะ ถ้าใครว่างก็อยากให้มาเจอกันนะผม
ใช่ผมเวลาประมาณสิบโมงครึ่งนะฮะที่เราเริ่มขึ้นเนาะอันนี้ก็
ก็ไปกันตลอดนั่นแหละฮะ
มารอกันได้ตั้งแต่เช้าเลย
ไม่ต้องกันสิบโมงครึ่งจะไปกี่โมงก็ไปครับผม เราก็อยู่นั่นนะ คือ
เฮ้ยถ้าไปถ้าไปบ่ายไม่เจอเราไงเข้าใจป่ะ
สมมุติว่า เอาเขาก็เจอมาสเตอร์ เขาเจอซีบิง เขาเจอคนที่ดีกว่าเราไง
เอา ไอ้บ้าวัดโอ้โหเขาก็อยากเจอเราบ้างไหมแม่ไอ้นี่จะไม่ให้ดูคนอื่น
ขนาดกูยังไม่อยากเจอมึงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> อ่า ก็อยาก ก็อยากให้มาครับผม ใครว่างก็มาเจอกันได้ครับผม ซื้อของที่ระลึก ไม่ได้ซื้อจากเราครับผม ซื้อที่บูธงานนะฮะ เราไม่ได้ตังค์ฮะ แต่ว่าอยาก คืออยาก คืออยากจะเก็บไว้ไง ใครอยากจะมาเจอเรามาถ่ายรูปกับเรา มาคุยกันตัวเป็นๆก็มาเจอที่งานได้ครับผม อ่า แต่คลิปนี้ก็อาจจะไม่มีสาระอะไรกันมากครับผม อยากจะประชาสัมพันธ์งานซะมากกว่านะ พออยู่ในช่วงของการไว้อะไรนะฮะ ช่วงนี้
One of your structures is under attack.
เราก็ขอเป็นส่วนหนึ่งครับผมในการ สร้างความสุขให้กับทุกคนนะ แต่ว่าก็ต้องอยู่ในกรอบครับผม อือหือ ทำไมมันตีเบาขนาดนี้วะ มึงว่าไหม
<laughs> คือไอ item เรามาแบบแนว แนวเป็นแนว skill มากกว่าไงเน้น mana เน้นเลือดเน้นซิลอะ
อือหือ
The Hellborn have destroyed a Legion
อุ้ยแฮมเมอร์
แล้วยังไงครับผม
tower.
โอ้โหโดนแรมเพจฮะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหดีนะที่เรา wind walk มาก่อนเขามีวอร์ดตรงนี้ด้วยเมื่อกี้เขาพุ่งล็อกเรามาก่อนแล้วไง
อ๋อ เอาแล้วครับผมจังหวะนี้ โอ้โห ดูเพื่อนโดนครับ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะฮะ จังหวะนี้ โอ้โห ยังไงดีฮะ เดินขึ้นมาครับผมเดินหาเลยฮะ ณ จุดจุดนี้ อือหือ เฮ้ย แล้วเหมือนดูเหมือนฟินกับทางด้านของอีกทีอีกคนนึงฮะ จะหลงป่าหรือเปล่าฮะ จังหวะนี้ผมแล้วจับตัวนี้ก่อนเลยผมตัวเดียวเกินพอแล้ว ยังไงครับผมแล้วเขาจะไปไหนแล้วก็ลงลิ้นต่อครับผมจังหวะนี้ เอาดิแล้วเก็บไปได้นะฮะ อือหือ เมื่อกี้ต้องอาจจะแบบว่า มึงหยุด มึงหยุดเลย
ไม่ไม่ไม่เขาบอกว่าเขาพูดกับเขาว่าขอเวลหน่อยครับเมื่อกี้โหเราก็ดีแล้วฮะ
แหม อ๋อโอ้โหน่ารัก น่ารัก
ไม่ได้พูดอะไรเลยครับผมเขาบอกขอเวลหน่อย
อื้อหือ
คือคือถ้ามีก็คงได้เห็น Pollywog ลำแสงนะคงไม่ได้เห็นแบบสายดันบ้านของเกมนี้นะ
<laughs> อื้อหือ เอาครับ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกเรื่องของไอเทมการเล่นตัวนี้กันก่อนดีกว่าว่าเขาเล่นกันประมาณไหน แล้วการที่แบบว่าไม่วอร์ดขนาดเนี้ย อ๋อ พูดปุ๊บก็โดนโดนด่า
<laughs> เอาหน่อยเอาหน่อยก็ item คือที่เล่นกันส่วนมากเขาจะเป็นพวกรี skill ครับผมเป็นรี skill แล้วก็คาถาฟ้า ไอคาถาฟ้านี่ก็จะช่วยทำให้งูครับผมเพิ่มมากขึ้นนะเพิ่มจำนวนมากขึ้นเนาะแล้วก็รี skill ก็อันนี้ก็ทำให้ปักงูได้สองอันคือมันจะเป็น combo ที่พื้นฐานนะที่หลายๆคนเล่นกันก็จะทำให้ดันบ้านได้เร็วมากฮะคือมีแค่งูอ่ะต่อให้ไม่มี creep ใช่ไหมเลือดมันจะ regen ใช่ไหมแต่ถ้ามีงูสองสองพุ่มอ่ะคือมันจะแรงมากฮะอันนี้คือ regen ก็ไม่ทัน
คืออยากจะบอกคุณผู้ชมนิดนึงครับว่าเจ้างูเนี่ยเราสามารถ control มันได้ด้วยนะ ให้มันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวายิงหน้ายิงหลังอะไรแบบนี้ฮะ
ใช่ครับผม
สามารถ
อ่าใช่แล้ว
สามารถควบคุมได้ครับผมโดยการคลิกแล้วก็ให้เลือกที่มันตีครับผม ไม่ใช่แบบว่ารอรอดวงฮะ ว่าตัวนี้จะเมื่อไหร่จะตายแล้วรอตัวหน้าอะไรอย่างนี้
ไปยิง creep ก่อนค่อยยิงคนอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะเราเลือกได้เนาะ
เออเข้าคิวกันนะครับแบบนี้ไม่ใช่นะ เราสามารถ control ได้นะครับผม แล้วจังหวะนี้ก็เดินเข้ามาคลุมคุมป่าครับผม เอาแล้วไงแล้วซับไฟครับผมจังหวะนี้เข้ามาแล้วก็เสกไก่ไปทีนึงครับผมเสกแล้วก็นี่ครับผมให้เขาได้อยู่เฉยๆอะให้เขาได้โอ้โหแล้วดูเหมือนเรารู้ตัวครับผมโอ้โหเหมือนรู้อะจริง แล้วโดนสตันไปทีนึงแล้วต้องหนีครับผมจังหวะนี้แล้วกดขวดฮะพร้อมกับเมื่อกี้ทำอะไรฮัลโหลเพื่อน ทำอะไรหรอนี่จะโดนสตันไปเดี๋ยวแล้วแรมเพจครับผมโดนล็อกไปฮะจังหวะนี้โดนทุกสิ่งทุกอย่างแล้วโอ้โหแล้วแฮมเมอร์มาแล้วนี่ พี เค กลับมาครับผมแล้วเป็นแฮตทริกจากต้นนะผมพร้อมกับกลับมาอีกครั้งฮะเฮ้ย Annihilation โอ้ไม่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 จังหวะนี้โอ้โหเก็บไปทีนึงเอาดิแล้วเก็บไปหนึ่งครับผมจังหวะนี้ โอ้โห quad kill โอ้โหใครล้านเราวะ โอ้โห
ทาโร่ครับผมเมื่อกี้ไอ้นี่เลยฮะ ไอ้เจ้าตัวนี้ครับผม
โอ้โห โอ้โหเสียใจฮะ โอ้ ไม่น่าเลย น่าจะได้เห็น โอกาสไม่ไม่ได้ไม่มีอีกแล้วครับผมในโลกนี้ฮะ ตัวนี้แม่ง Annihilation ยากมากเลยนะ
Pollywog ทำแบบนี้ได้นี่ยากนะ ใช่ใช่คือจังหวะมันมาไงเมื่อกี้มันฟุกได้พอดี
อือหือ
คือตัวเรามันไม่ใช่ตัวตีที่แบบว่าจะไปยืนตีเขาใช่ไหมโอกาสที่มันจะได้คือมาจากการที่ skill หนึ่งเนี่ยโอ้โหแล้วตีแบบ damage อันน้อยนิดครับผม
เก้าสิบเก้า บาทไทยครับผม damage เราฮะ อือหือ ทุเรศที่เป่ง โอ้โห อีกฝ่ายนั้นก็ตอนนี้ก็เริ่มที่จะรวมพลนะครับผม รวมพลบริเวณตรงป่าเขาฮะ แต่ว่าเขายังไม่รู้นะว่าเราได้คุมป่าเขาไว้หมดแล้วครับผม
มาเป็นสายดันเลย อันนี้มี re skill แล้ว อาจจะเป็นอาจจะต้องแบบกินเห็ดไปวางพุ่มเนียนๆนะฮะ ปักเสาไว้ตรงแถวนี้นะฮะ หรือว่าจะมันจะมีอีกอย่างหนึ่งคือจังหวะเน้น wall ครับผม เน้นให้ wall ก็กับเพื่อนก็คือจะให้เพื่อนดันไปเนาะไปวิ่งด้วยกันแล้วรอปักทีเดียวกับดันไม่ได้ครับผม เพื่อนเราไม่ไหว อันนี้ก็จะกินเห็ดไปเนียนเนาะวางแล้วก็ warp หนีครับผม
อ่า
ซึ่งเกมนี้เดี๋ยวเราจะลองทำให้ดูทั้งสองแบบเลยแล้วกัน
เอาว่ะ แบบแรกครับผม ไทวันฮะ กินเห็ดไปครับผม
พยายามนี่ฮะ ป้อมนี้อย่าไปเล็งเนาะ เพราะว่าถ้า Rampage ล็อกมานี่มึงตายลูกเดียวเลยนะฮะ
<laughs>
ไปเนียนๆป้อมกลางป้อมอื่นก็ได้เนาะ หรือว่า Rampage เข้าไปแล้วก็ค่อย เฮ้ยฆ่า Rampage ละ ไม่เอาป้อมละ กูหิว kill ละ
เอา
กูหิว kill แล้ว แผนแผนแตก แผนแตก
อืมแผนแตก นี่เลยล็อกเข้าไปครับผมจังหวะนี้เรามาเยอะไงแล้วสตันไปทีนึงครับผมจังหวะนี้ แล้วก็จับไว้เพื่อน ขอเหอะเราอันติขนาดนี้แล้ว โอ้แล้วซับไฟเข้ามาคิวโอ้โหเบมอสครับผมหลับไปเลยฮะ จังหวะนี้แล้วพีเคเข้ามาแล้วเก็บไปอีกหนึ่งครับผมจังหวะนี้
Nemesis.
เราเป็น double tap ไง โอ้โห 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 ความเข้มนี้แต่โดนแฮมเมอร์ครับผมทุบหน้าสั่นพอสมควรแล้วเสกกบไปฮะจังหวะนี้เลเวนอร์เข้ามาแล้วนี่ไงเก็บไปอีกหนึ่งฮะ ส่วนทาโร่ก็ยิงฟรีสปอร์ตอยู่ฮะ เอาเด เอาสาระก่อนสาระก่อน ทำอะไรกันบ้างนะ
สาระสาระ <laughs> ต้องเมื่อกี้จะกินเห็ดมาครับผม แล้วก็มาวาง ulti ใส่ป้อมครับผมเมื่อกี้ แต่ว่ามันเอิญมีหมูมาให้เชือดนะฮะโอ้โหเลยแวะกินหมูก่อน
อ๋อ
พกข้าวเหนียวมาแล้วไงก็โอ้โหหาของ
อือหือ อือหือหวัก
หาของหวานของข้าวตามด้านหน้า
หวักดีชิบหายฮะ
<laughs>
ไปไปเราไปทำอะไรต่อก็ทำฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา cooldown สามสิบวิฮะเราจะวางได้อีกรอบนึงฮะ
อ๋อ นี่เราก็ไปกินเห็ดรอเลยแล้วกันวิ่งไปก็ถึงพอดีครับผม นะ จัดไปครับผมนี่ฮะ คือเทคนิคแรกนี่คือประมาณนี้เหรอ
ใช่ใช่คือต้องดูด้วยนะว่าอีกฝั่งสามารถเข้าถึงตัวเราได้เร็วแค่ไหนฮะ แล้วก็พยายามไปป้อมที่เขาอยู่ไกลครับผม เพราะเขาอาจจะแบบมาตีงูได้ไง
นี่คือไก่ของมึงนี่คือฟินนี่แทบจะแทบจะเลียป้อมแล้วนะ
ไม่ไม่ไม่ป้อมนี้คือคือป้อมนี้จะแตกแล้วไงเหลือแค่สามสิบเปอร์เซ็นต์ไง คือเราวางก็คือจบแล้ว
อ๋อ
ไม่ต้องวางสองอันฮะ ก็เนี่ย
อ่า
เออ แล้วก็คีบมา
อันเดียว <laughs> แล้วกูจะวางทำไมอะ
ก็คือทำให้ดูก่อน เดี๋ยวเย็นๆเดี๋ยวจะมีตรงป้อมบาแหลกอีกไง
อ่า นี่เลยครับผมจังหวะนี้ พี เค เข้ามาแล้วเก็บไปหนึ่งนะฮะแล้วโอ้โหโดนซับไฟยิงแรงมากๆฮะอยู่ในน้ำแข็งนี้ครับผมคริสตัลขึ้นสนิมนี้ครับผมเฮ้ยมันต้องขึ้นตะไคร่ดินะเขียวอันนี้
เอาเว้ยทีมโอ้โหทีมเราได้สี่เลยว่ะ
ขนาด support จะ kill ไปสิบสองครับผมแล้ว stun เราโอ้โหเน้นเน้นครับเน้นเน้น
เอ้า โอ้โห
โอ้โหเน้นเน้น
เพื่อนเรากลับเฉยเมื่อกี้
นี่ไงแล้วเจาะครับผมจังหวะนี้เทมเบิลเจาะไปหนึ่งฮะแล้วเก็บไปได้แล้วเดินออกมาพร้อมกับสวัสดิภาพฮะแล้วเราก็ต้องโอ้โหเอาแป๊บนึงมึงไม่สนใจงูมึงเอาไปตี creep เลยเหรอเอาเอางูไปตีป้อมดิเออ
อ๋อเมื่อกี้อ่ะ ปล่อยปล่อยปล่อยชื่อไว้ฮะเดี๋ยวเราค่อยเอาใหม่อีกรอบหนึ่งโอ้โห
เอ้ยเอาว่ะโอ้โหฮ่ารอดได้ไงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเพื่อเพื่อการดันป้อมที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้นเป็นคาถาฟ้านะเกมนี้
แล้วไม่สำคัญเนี่ยแล้วว่าต้องออกมาเป็นรองเท้าอย่างโพสเฮสเอ้ยรองเท้าบูทวาร์ปอะโพสเฮสนั่นแหละ
อ๋อบุญวับดูมันมันทำให้เราได้ของของใหญ่ช้าลงไงก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่เพราะว่าตัวเราก็พกวาร์ปได้ไง
อืม
ไม่ค่อยได้พกไอเนี่ยรองเท้านี้ไว้สำหรับการแก๊งไงส่วนส่วนมากเราจะวิ่งล่ามากกว่าไม่ค่อยแบบวิ่งซ้อนเพื่อนนะ
แล้วถ้าเกมเราเสียเปรียบเลยล่ะ
เกมเราเสียเปรียบแนะนำให้เป็นพวกแท็บเล็ตครับผมเป็นไซโคนเนาะเป็น item ที่ชิ้นเล็กๆเนี่ยพวกเนี้ยอันนี้นะหรือว่าถ้าเจอตัวตีเยอะๆอาจจะเอาขึ้นมาเป็นเขียวเนาะมีเป็นนี่แท็บเล็ตอันนี้มีรองเท้าไอ้ที่ปลดนี่ฮะถ้าสมมติเจอพวกหลวงพี่หลวงพระเป็นพระอะไรพวกนี้มาใส่พระคมโมนาอะไรพวกนี้ฮะแล้วก็ออกนี้มาเนาะเอลิเจเซอร์ก็โอเคนะสำหรับเกมที่แบบว่าตัวพวกเพื่อนเราตัวบางๆเนี่ยเอาให้เขาวิ่งหนีเนาะกดช่วยเขานะครับ
<laughs> ลงพี่ อ่าแล้วก็ช่วยตัวเองได้ด้วยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะทำให้เลือดเยอะด้วย
อ่าช่วยช่วยได้กูก็ช่วยได้เลย
มึงพูดถึงอะไรต้นกูบอกว่าไว้อะไรต้นไอ้สัตว์
นะฮะอ้าวบอกคือ อ๋อ <laughs> ชดชดชด
<laughs> ลบลบวนละที่ผายแม่
เอาละเพื่อนเราดันกลางแล้ว
โอ้โหแล้วแฮมเบอร์ครับผมใส่สุดครับจังหวะนี้เยอะเหลือเกินแล้วเสกไปตัวหนึ่งแล้วก็ล็อกเลยฮะแล้วก็วางอติไปทีนึงครับผมแล้วยิงไปหนึ่งนะฮะจังหวะนี้โอ้โหแล้วเป็น double tap ครับผมโอ้โหเก็บหมดนะฮะจังหวะนี้เก็บหมดครับผมนี่คืองูหนึ่งพุ่มเท่านั้นเองฮะสองพุ่มหรือเปล่าวะใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่พุ่มเดียวพุ่มเดียว
อ๋อนี่ครับผม
โอเคมาคาถาฟ้าได้แล้ว
แล้วโอ้โหจังหวะเร็วมากครับผมจังหวะนี้ครับผมเพื่อนเปิดเราก็ตามเลยฮะเพื่อนเห็นฮะเรามือเร็วสุดๆเลยครับผม เอาแล้วไงแล้ววอร์ดตรงนี้ฮะพร้อมกับ ขึ้นมาตรงนี้ครับแล้วก็ปักไปทีนึงฮะเราก็ไป ขึ้นบ้านไปต้นไปปักเลยปะ
ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าถ้ามีแค่อันเดียว เลือดไม่ลดเลยฮะเพราะว่ามันไม่ regen เอ้ยมันจะ regen แล้วเลือดมันจะไม่ลดเลยเว้ยงูก็ตายฟรี
อ๋อ อ๋อเราต้องรอมีทางด้านของรี skill เท่านั้นนะ นี่แหละฮะ ชีวิตลำบากแล้วครับผมไม่มี warp นะฮะตอนนี้ <laughs> กลับบ้านแล้วไง เด็กมันกลับบ้านว่ะเฮ้ย แล้วเจอซับไฟโอ้โหเอาอะไรคนเดียวแล้วนี่ครับผมล็อกไว้เลยฮะแล้วไปไหนรอดล่ะเพื่อนโอ้โห โดนเน้นๆครับผมนี่คาถาฟ้าฮะพุ่มใหญ่มากครับผม แล้วเราก็
อ่ะแล้วเพจยกเลิกเว้ยนึกว่าจะเข้า
อ๋อ แล้วเขาใส่กันแล้วผมจังหวะนี้ฮะเราไปเอาของเดียวไว้ด้วย <laughs>
เดี๋ยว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 
แล้วนี่ครับผมมาเสกมาเสกทีนึงแล้วแดมเปียเข้ามาแล้วทำอะไรเหรอเพื่อน stop stop your mouth stop your mouth แน่ โอ้โห stun ไปทีนึงครับผมแล้วเยอะเหลือเกินฮะแล้วพยายามจะเข้ามา skill ทีนึงแล้วนี่ครับผมเบมอสก็มากระทืบพื้นทีนึงพร้อมกับ skill ที่อย่างสวยงามส่วนต้นก็มาเก็บไปทางด้านของนี่เลยเคาะ hammer ไปแต่ว่าไม่ได้ kill ครับผม damage เรามันน้อยนิดเหลือเกิน ชูแวบไปไหนเราฟรินส์ โอ้โหเพื่อนนี่หิวจัดครับผมจังหวะนี้ stun กลับมาทีนึงฮะแต่เราต้องเดินหนีออกมาแล้วเพื่อนนั้นหิวจริงครับผมแล้วเป็นเรเรเวนอร์ผมโอ้โห นี่มันทางผ่านนี่หว่า
โอ้โหเขาขึ้นกันลึกเกินไปว่ะเราเราไม่เสี่ยงอ่ะ
เราคือเราโดนป้อมสามทีเราก็ตายแล้วล่ะเอาความจริงฮะ เราต้องกลับบ้านนะครับผมจังหวะนี้ เอาแล้วไง เราเลือก ต้องระมัดระวังแรมเพจนะฮะจังหวะนี้ เอาว่ะยังไม่ได้บาแลกสักทางเลยฮะจังหวะนี้ครับผมคุณผู้ชม นี่คืออะไรตกรถแต่ต้น
โอ้โห <laughs> ติดนิดนึงอ่ามาได้ skill cooldown เรียบร้อยละเนี่ยอย่างนี้ใช่ไหมเขาอยู่ล่างกันฮะอยู่ล่างกับกลางเราก็อาจจะโยกไปบน
<laughs> ตกขอบครับผม อืม เอาครับแวะเติมปั๊มครับผมเติมปั๊มเติมมานาเติมทุกสิ่งทุกอย่างให้พร้อมนะฮะไหนเขาอยู่ล่าง แล้วเราก็เนียนไปฮะ ไม่ไม่กดเหตุอะไรอย่างเงี้ยหรออ๋อไม่มีตังค์ครับผม
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเราจะเนียนเราจะเนียน
อือหือ
คือของเราเต็มไงตอนเนี้ยในใจคือ ว่าจะว้าไปดันบนจะวิ่งไปบนหน่อย
แล้วเราไม่วิ่งทะลุไปเลยล่ะ
คือจะให้เพื่อนเราอ่ะไปไปวอลด้านล่าง
อ๋อแล้วเราก็วาร์ปไปแบบนี้ฮะเนียนๆฮะ
คือเราจะเนียนไงตรงนี้ไง
แต่ห้าสิบวิเลย
ให้ผู้ให้เพื่อนเขาวอลกันตรงนี้
เอาครับตอนนี้ก็ถือว่ายังขึ้นไม่ได้นะเมื่อสักครู่นี้เราก็ ยับกันพอสมควรถ้าเราไม่หิวนะเราอาจจะได้บาแลกแล้ว แต่ว่าความหิวมันทำได้ทุกอย่างครับผม อือหือมีการส่งตัวปลอมมาเช็คนะฮะ เช็คระยะครับผม ว่าเราสามารถประจำการได้ตรงไหนบ้างครับผมในป่านี้ฮะนี่ครับผมยืนอยู่ทั่วเลยฮะแล้วดูเหมือนเขาจะใส่กันแล้วหรือเปล่าผมต้นเดินเข้ามาฮะ โอ้โห โอ้โห นี่ผมปักพุ่มสองพุ่มโอ้โห โอ้โหเยอะจังล่ะโอ้โห โอ้โห ชนะด้วยเล่ไม่ได้ก็เอาแบบนี้ครับผมโอ้โห
A Hellborn barracks has been destroyed.
ข้างล่างนั้นเสียไปหนึ่งนะฮะ
Victory!
อ้าวแล้วจบไปเป็นที่เรียบร้อยครับผม คุณต้นก็คิวไปทั้งหมดสิบสี่ตัวนะครับผมตายสามแอสซิสอีกสิบสี่นะฮะกับ จี พี เอ็ม ส่วนตัวนะครับผมหกร้อยห้าสิบนะฮะสำหรับ support เกมนี้นะฮะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้าแล้วกันครับผมเดี๋ยวไว้พ้นช่วงไว้อาลัยไปก่อนเราสัญญาว่าเราจะกลับมาสร้างความสุขให้กับคุณผู้ชมเหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้านะครับผมศูนย์สลายบ๊ายบายวู้ ฮันแน่สำหรับใครนะครับที่ถูกใจคลิปของพวกเรานะครับแล้วไม่อยากพลาดนะครับกดติดตามพวกเราตรงนี้เลยและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับรับรองยังไงก็ไม่มีผิดหวังนะครับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย